ฮะสวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่หน้าคอมของผมอีกแล้วนะครับ จากคราวก่อนนะครับที่หน้าคอมของผมนะครับ ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพราะเนื่องจากโต๊ะมันหักนะครับก็ทำท่าชำรุดตั้งนานนะครับ ผมก็เลย นะครับทำอย่างนี้ซะเลย <laughs> นะครับ จากตอน แรกนะครับที่สภาพดีๆอยู่นะครับ ผมกับมานั่งกับพื้นนะครับ ซึ่งโหสบายกว่าเดิมเลยครับเนี่ย นะครับ ตรงนี้ก็โคมไฟนะครับโคมไฟลำโพงจอตะกร้าเกม PlayStation ไม่ได้มีแค่นี้นะฮะ นี่ <laughs> ล้นตะกร้ากันเลย นี่ก็อีก โอ้ยเดี๋ยวหยิบออกมามองไม่เห็น นี่นะครับ ก็มีอีกนะครับ แล้วก็ผมเป็นคอเกม Play 2 เลยนะครับ ก็ ถ้าถามว่าอ่ะจะเล่นคอมยังไงเหรอ นี่ฮะวางไว้อย่างนี้นะฮะ ตะกร้าเกมนะครับผมส่วนคีย์บอร์ด ค่อยๆ <laughs> ตกไปหลายรอบแล้ว นะครับผมส่วนคีย์บอร์ดเนี้ยก็จับเล่นวางบนหน้าตักฮะ ซึ่งอยู่ในมุมตรงหน้าจอพอดีแล้วก็เล่น ส่วนมืออีกข้างหนึ่งก็ เนี่ยฮะ ก็ ถ้าถามว่าแบบต่อกับแบบใหม่ไหนดีกว่ากันผมว่าแบบใหม่นะฮะมันสะดวกสบายดีนะครับผม ลายสวยเว้ยใครว่าซื้อให้ <laughs> นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็มาถ่ายเล่นๆครับ ส่วนเกมที่จะ cast เร็วๆนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับผมแต่รู้เป็นเกมออนไลน์แน่นอนฮะ นะครับ <laughs> นะครับ อันนี้เดี๋ยวเพิ่งได้ทำถึงนะครับผมได้ดูแน่นอน นะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นพวกสอนทำนู่นทำนี่นะครับไร้สาระเรื่อยๆนะครับ โอเคครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ